สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบูโยซ่าครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Line Rangers และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับ และส่งปี แล้ววันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชา ของปีของ เดือนมกรา วันนี้วันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2560 70 80 90 100 คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนะ นี่คือ ID ใหม่ผมนะครับ <coughs> ไหนล่ะ ID เก่าผมเดี๋ยวโชว์ให้ดู ดูเพชร ดูเพชร 300พอดี เป๊ะๆ ไหนเอ่ย ID เก่า นี่ ID เก่า ก็โอเคอยู่ แต่อุปกรณ์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เฮ้ย 600,000 เนี่ย 290,000 มันลดเลือดเหรอวะ ก็ 200,000 ใช้ได้ แต่นี่แม่ง ID เก่าอยู่เฉยแม่งแบบมันก็หลุดออกจากไลน์เว้ย พอหลุดออกจากไลน์แล้ว ผมก็ ลงไปหักซิมมันอ่ะ รับลงมา ก็เลยเข้าไม่ได้ ก็เลยสมัคร ID ใหม่เล่น 5 ดาวงี้รู้สึกว่าจะดี มาไฮไลท์ เดี๋ยวนะ GM เห็นว่าเรากาก ขอตัวใหม่สักตัวเฮ้อะ เอาต้า เอาต้านี่ ขอแมว ขอแมว คนนี้ก็ได้ เจมก็ได้ น้องมะนาวก็ได้ เฮ้อ แรกอะไร โคตรเก่า โอ้เก่า สุกิโมโนโอเค สุกิโมโน5ครับ ตัวต่อไป เฮ้ย หลงเข้า Google ชิบหายแล้ว ต้องแคปรูป ตัวสุดท้าย เฮ้ยโอเคโอเค ได้ เห็นไหมให้ GM เขาเห็นว่าเรากาก ใส่ตรงนี้ เราได้มา2ตัวนะครับจังหวะนี้ ไม่ใช่ เฮ้ยก็จะปัดลง เรามาดูกันเลยว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้าง นี่ นี่คือตัวที่เราได้มา เฮ้ยสุดยอด อยู่ได้ สร้างโล่ในบริเวณ2วินาทีเพิ่มความเร็วในการโจมตี พรรคพวก200ก็แปลว่าต้องตีเร็วด้วยดิ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของพรรคพวก อะไร พรรคพวกอก ก็ อยากได้ แมวกวักมากกว่า ก็จัดไปจัดไป เดี๋ยวเอาตัวนี้มาแทนเบลล่าเลย โอ้ใช้แล้ว1,400เบลล่าเบลล่าเบลล่า เบลล่าเอา คืออ๋ออยู่ข้างล่าง นี่ไง ผมหาเทปเพชรแทบตายแล้วเนี่ย หาตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ย โปรก๊อปลงมา ผมว่ามันบั๊กนะ เนี่ย ไม่ใช่เหรอ ไอ้โยนหินใครวะ โอเค ที่เราได้มาก็นี่ ก็ แล้วว่า เราได้มาตัวนี้ ตัวนี้ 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 4 5 ตัวนี้ แล้ว6 7อ่ะ อ๋อ 6ตัวนี้ 7หาย 1 2 3 4 5 6อ๋ออีกตัวหนึ่ง อ๋อโคบี้ไง ลืม ฝรั่งเอาซุปเปอร์เรียนาน6ดาวไปอัพแล้วดี เออ ช่างมัน อัพไปเหอะ อัพไป <coughs> อ๋อได้ตั้ง63 อัพไป ช่างแม่งกูได้ร่างสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เอาไปแปรรูปยังจะดีกว่าไหมเนี่ย เออ ก็โง่เนาะ บุกเอ้ย ครับ ครับ อุปกรณ์ เอ้ย ไม่มีอุปกรณ์ชิบหาย อ้าว เชียแล้ว เออ นี่สายอะไรอะ ไหวพริบ เอ้า มึงใช้พลังโจมตีไกลกับพลังโจมตีเวทเหรอ เอาเงิบดิ ก็ใส่ไปนะ <laughs> เหลืออันเดียว โอ้โห ยังจะ อนาถแบบสัสๆไม่อยากให้มันเป็นเลขคี่ อยากให้มันเป็นเลขคู่ เออ นี่ โอเค วันนี้ก็ ที่ได้ก็คือได้ตัวนี้มา เราก็โอเคนะ แต่ skill ไอตัวแมวกวักเหมือนกับไอเนี่ย หมัดเหลืองโตมา แต่ไม่ได้อ่านว่ามันทำมาเท่าไหร่ แต่นี่ก็โอเค เพิ่มความเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพเยอะอยู่ แต่ว่าต้องเอาอัญเชิญตัวนี้ออกมาก่อน แล้วตัวนี้ค่อยมา โอเคนะ ครับ ครับ พอเราได้ก็วิ่งเร็วออกเร็ว ก็จบไปสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมจะกด like กดแชร์ และ Subscribe นะครับ และติดตามชมคลิปหน้า โอเค บาย